สวัสดีค่ะพี่น้องอีกรอบหนึ่งจ้ะ โอ้กุด กดเพิ่นมาอันลองก่อย โดรน เก่าของตีจ้ะพอดีว่า ตีซื้อมาตีให้มันน้อยเนาะนั่นอันน้อยๆน่ะจ้ะ อันเก่าของตีตีซื้อมาก่อนน่ะตีบ่ได้ใช้เพราะว่ามัน มันบ่นิ่งจ้ะเลยให้ลูกเล่น มันน้อยหนึ่ง ไปแล้วไปแล้วกุดไปแล้ว <laughs> เต็มเลยจ้ะ มันกำลังสุกเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิแห้งแล้วก็ร่วงไปค่ะ ถ้ามันหมดฤดูมันมันก็สิออกดอกใหม่แล้วก็สิ อันนี้ใหม่ค่ะ ออกหมากใหม่มันใช้เวลาโดนนะคะใช้เวลาโดนกว่าเพิ่นจะสุกนะ ขนาดนี้ก็ยังมีหน่วยสุกหน่วยบ่สุกจ้ะ ใช้เวลาโดนเติบอยู่เดะกว่าเพิ่นจะสุก มันก็จะมีหน่วยเขียวๆอยู่
Juniper berries.
เจ็บไหม
<laughs> Sticks seg. How many blue for this one? They, uh, they, they will grow for two years. First year they see Kia, and second year they see Fa. Yeah. How many this one? I see, see Fa. Close for Amanda say.
เจ็บ มันที่เกณฑ์หนูเหรอ
<laughs>
ในครั้งอีเกยไปมาหา
Barnåler på. Uh, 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 uh. Og holde i boksen til mamma, da.
วันนี้ก็ได้วันนี้
Ja, flyr ned og så rundt furua og tilbake Yeah.
นนนนอีเก็บฟ้าดีสินนเกิน
Yeah, grønn, they, they, they one year old.
โอเค
Sifa, they two year old.
อ๋อพ่อใหญ่บอกว่าอันสีฟ้าๆเนี่ยมันมันใช้เวลาสองปีเนาะค่ะที่คือว่ามันปีต่อปีเนาะมันใช้เวลาสองปีมันก็จะเป็นสี สีน้ำเงินเนาะว่าแต่อันสีเขียวนี่คือแบบของปีของปีนี้แล้วว่ะโอ้ไม่นานล่ะ
So they สีเขียว more strong, but uh, สีฟ้า little, little sweet.
Yeah, and smell.
Yeah. And this, this one,
อืม
before they cook this one and clean everything from of tree, because this will make antiseptic, so not make secure. This tree,
อ๋อ Yeah. Oh, this one.
you have this, this one,
Yeah, yeah. Can make fire.
and they cook it
Huh?
and and have like uh, like paint and make uh, both dry before.
Okay.
But they take all three and cook it, and this run out, you know.
มันเป็น น้ำมัน
But they tjære.
ถ้าบ้านเฮาสิว่า อ่า บ้านเฮาสิเป็นคือพวกไอ้ที่
Also, when we small, we take this and look, uh, use like chewing gum.
ขี้ ย่างเนาะ อ๋อ
Tastes like shit, but we do.
อืม <laughs> Yeah.
<laughs> Så slår du i spikeren. Du må ha hammeren bein, vet du. Du er så skeiv som det går an. Det.
ดูซิอันนี้เห็ดอะไร อันนี้ว่ามันเห็ดไก่งวงจ้ะ เห็ดไก่งวงมันจะเป็นเรียบๆเนาะ ค่ะ อันนี้ออกดอกแล้ว ที่ตะไบออกดอกแล้ว นี่ค่ะ ใบเป็น เอาไปเฮ็ดเป็นชาได้เด้อค่ะ ใบเพิ่นนี่ อันนี้รังนก เอ้ยไม่ใช่รังนกนะรังรังมดจ้ะ <laughs> รังมดจ้าลูก จ้าเอ๋ อันนี้เป็น อันนี้เป็นบ้านพักร้อนหลังแรกจ้ะ สมัยก่อนสมจิตก็มาอยู่หลังนี้แหละ
Strawberry jelly.
อืม
And then we're gonna make ice cream. Ha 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 ha. อันนี้นม
น้ำกับครีม
น้ำ Can use only น้ำ can use only cream. Go this.
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนะจ๊ะเนาะว่าหลังจากที่เป็นแล้วสิออกมาหน้าตาจั่งใดจ้ะ
จ้า
จ้า มาจ้าอะไรเวลามาอันนี้แล้ว
You, you alone? You too alone?
อย่าทดลอง
He might come on top also.
อย่าได้เวลาเปิดผ้าอบแล้วจ้า
Careful not make hole in plastic on top. Take under.
อู้อู้ไปอีทเนี่ย
Yeah, yeah, yeah.
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในจ้ะไปเข้าไปข้างใน
<laughs>
นี่เป็น
Jelly.
เจลลี่นะคะ
Not today, jelly.
เจลลี่ที่เราเอามา
เจล
อันนี้เป็น
Oh, so do you want jelly?
ไม่
ไอศ ครีม
Mama jelly?
เดี๋ยวอันนี้ไอศครีมที่เราเฮ็ดนะคะเนาะที่ใส่อันนี้ไปนำจ้ะนี่
Uh, Oh, exactly ice cream, not
Oh. Not
soft. Not, not uh,
To take one day maybe. อืม
Take that tomorrow maybe.
ใช่
But can eat.
อืมเราต้องเอาไว้ประมาณคืนหนึ่งจ้ะอันนี้เอามาเร็วโพดเนาะมาซิมกันจ้าจริงๆก็จะทิมไปสักคืนหนึ่งจ้ะเนาะเพราะว่าไอ้อากาศมันบ่ค่อยติดลบปานใดค่ะ
Jeg så det August.
Du får det til, men du kan prøve. Der er bortpå der sånn.
Det, det er det ok. Jeg ser ikke det er nok det.
Tenn på den igjen på lyset. Tenn på den igjen på lyset. Lenger innpå. Sånn, ja. Så tenner på det. Kjempefint. Sånn, ja. Så kan blæste ut.